อ่ะ <laughs> ดูเล่น ไฟฟ้าสถิตดูหัวปินนะดูหัวปิน <laughs> ผม หัว ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตหัวตั้ง เอาเอาเอา พ่อลูกเขาเล่นกันนะ ขาติดแล้ว โอ๊ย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  ไฟฟ้า หัวตั้ง ปินไม่รู้เรื่อง ตัวอยากให้ปินขี่ดิ โอ๊ยเจ็บ อ่ะขี่ลูกขี่ ขี่ หาขี่ โอ้ย อ่ะขับเลยบึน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  บึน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 บีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วยปีนปีน ปีนปีน บิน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  ไหนอยากกินทำไงทำปากจูหมูก่อน พอละ